สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟบ้านท่าไห วันที่ 25 เมษายน 2566 นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเช่นเคยครับ บ้านท่าไหเขื่องในอุบลนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์นะครับผม เดี๋ยว <laughs> ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ บั้งที่ 1 เขยวังหินครับ บั้งที่ 2 เจ๊ป้อมคนสวย บั้งที่ 3 สปาย พีทีมิวสิก บั้งที่ 4 สามเทพ บั้งที่ 5 บารมียายตึมนะครับ บั้งที่ 6 เทพปากเก่าๆ นะครับ บั้งที่ 7 น้องกัปตัน บั้งที่ 8 ยอดไอคิวบวกเสี่ยเอกสั่งลุยครับ บั้งที่ 9 เสือเฒ่า บั้งที่ 10 ออดน้อยลูกบ้านโพนครับ บั้งที่ 11 กุหลาบขาวมหาเวทนะครับผม บวกมหาเวทนะครับ บั้งที่ 12 ถ้ำยุนครับ บั้งที่ 13 เทพมงคลครับ บั้งที่ 14 เสรีชัยครับ บั้งที่ 15 นครเสียมทองนะครับ บั้งที่ 16 แอดเทวดา บั้งที่ 17 อาบัง บั้งที่ 18 ลิ่มเจริญบวกแบ่งทองนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันครับ
เชียร์สนุก เชียร์ตื่นเต้น เชียร์เร้าใจ มาเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ